ค่ะแม่ FC แฟนคลับเนาะวันนี้แอดย่ามาร่วมนะคะ <laughs> พาเที่ยวนะคะ งานนะคะ งานบุญบั้งไฟ ของบ้านห้วยเคียนนะคะ นี่ก็เป็นโรงเรียนนะคะนี่เป็นโรงเรียน โอ้ยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะความสามัคคีนะคะ แม่แม่นะ สวยงามมากเลย น่ารัก ขบวนเริ่มกำลังเริ่ม นี่มีจุดลงทะเบียนด้วยค่ะ แต่ว่าขบวนกำลังเริ่มนะคะ ที่โรงเรียน โน้นก็ขบวนกำลังเริ่มนะคะกำลังตั้งขบวนนะคะแม่ FC ดีนะฝนยังไม่ตกนะ มีจุดลงทะเบียน อ้าว นี่คือบรรยากาศตอนนี้ค่ะ สวยงามเลยนะ หาแม่ยายไม่รู้จักแม่ดองแล้ว ไม่รู้จักแม่ดอง โอ้โห รดน้ำรดน้ำ โอ้ โอ้ เจ้าฝากของเจ้า <laughs> ฝากของเจ้า อ๋อถ่ายรูปนะคะ หาแม่เจออยู่โน่น เห็นแล้ว
หันหน้าใส่กล้องได้ไหมล่ะเอาหันหลังใส่จังไดลูก
แม่ไปอยู่ตั้งหลังมันไม่หันกัน
จะไปขึ้นแล้วกระติกอ่ะนี่น้ำอยู่ในพี่น้ำใน ว่าน้ำแข็งนี่อยู่จะไปว่าแต่ยกลากเอาไป
พ่อหาแม่มหันว่า <laughs> พ่อหาแม่มหัน โอ้วันนี้แม่งามจับป้อมได้ <laughs> ท่านพ่อหาแม่ที่ไหนก็ได้ เบียร์มีเบียร์ว่ะ เริ่มตั้งขบวนแล้วค่ะ ขบวนเริ่มต้องเจอแม่ดอง ดูใครไม่ออกเลย ก็เรียกว่ามีความรู้รักและสามัคคีนะคะผู้นำ นี่คือบรรยากาศ ขบวนกำลังเริ่มนะ ปล่อยไปแล้วคลิปหนึ่งแล้วกำลังดูแม่ดองอยู่พูดอยู่นี่ วันนี้งามทุกคนจำมาได้ นั่นแม่ดองของ บ่าวมันก็บ่าวเมียมล่าก่อนอ่ะ แม่ดองข้างหน้านั่นน่ะ เออ เอาเลยเต้นที่เลยแม่เต้นเลย ไปไหนโน่นน่ะ
ฝั่งตะวันออก
ละมวนละมวน
อันนี้ฝั่งตะวันตก
โอ้
เอาก็สบายแท้
งามงาม
น้องก็สบายแท้
ไปที่ไหนที่ไหนที่ไหน สนุกสนานมากเลยค่ะ